สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สุภุสุคนเลยเก่าพี่น้อง มื้อนี้อ้ายเซียงก็ได้เมนู ที่เขาฮิตกันมาสักพักหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ ผลไม้อบกรอบ แต่ว่าบ่แม่นของพิมรี่พายเด้ เป็นทั่วไปเลยพี่น้อง ไอ้เซียงบ่ได้มารีวิวว่าซื้อมาจากร้านใด หรือว่าของแบรนด์ใดเด้อพี่น้องเด้อ อ้ายเซียงมารีวิวตรงที่ว่ามันกรอบอีหลีบ่ มีดราม่าว่า บักทันเนาะ บ้านเราเอิ้นบักทันหรือพุทรากรอบ เขาว่ามันบ่กรอบ เขาว่ามันนิ่ม มันเหนียว อ้ายเซียงจะมาลองมื้อนี้ว่า มันเป็นคือจั่งเขาว่าบ่ ลองเด้อพี่น้องเด้อ บักทันเด้นี่ อืม บ่เหนียวเลยอ่ะ อืม แซ่บพี่น้อง อืม อืม ใส่กับโอเลี้ยงมั้เนี่ย อืม กรอบ กรอบ ตัดปัญหาดราม่าเลยพี่น้อง อ่านสงสัยเขาลืมใส่กันชื้นให้หรือเปล่า <laughs> อืม อืม เอาดูนี่ดูนี่ดูน้อยเนี่ย อืม อันนี้อิหยังอ้ายเซียงบ่รู้จักเลยพี่น้อง ไผรู้บอกเนี่ยหมากอิหยังเนี่ย หมากอิหยัง อืม ก็จะมีน่าจะเป็นกล้วยหอมนะอ้ายเซียงว่าเนี่ย อืม กรอบทุกอัน แบบนี้ก็นั่งกินได้ในเบิดมื้อเนาะ อืม อันนี้เฟรนช์ฟรายป่ะ แม่นป่ะ อืม อืม อันนี้น่าจะเป็น แถวบ้านเอิ้นมันแก้ว มันแก้ว อันนี้ก็มันแก้ว แต่ว่ามันแก้วม่วง มันแก้วเหลืองซื่อๆแต่ว่าทางอื่นอ้ายเซียงบ่รู้ว่าเอิ้นเอิ้นอิหยังเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาให้แหน่เด้อ อื้อหือ อืมกรอบแรง ให้คนหลังไมค์ชิมเบิ่งกันเด้อ อืม เป็นจั่งใด
แซ่บอยู่
อืม ลองนี่ลองนี่ ลองลองลอง อื้อหือเคี้ยวกระดูกบ่น่ะ <laughs>
บักท่านบักท่าน
ตัวนี้อ้ายเซียงซื้อเป็นห่อน้อยมากะสิมีประมาณบ่ของบ่หลายอย่างปานใดพี่น้อง อันนี้เป็นขนุนบักบักบักมี่ เป็นบักมี่บ้านเรา อืม บักมี่บ่ บ่ได้รสชาติปานใด สงสัยเอาเป็นบักมี่อั่น บักมี่บ่ทันได้สุกคักเนาะ เอาบักมี่กำลังแบบ อันนี้มาเฮ็ดมันบ่ค่อยมีกลิ่นปานใด อันนี้อิหยังอะ กีวีบ่ หรืออันใดยังบ่ลอง แครอท อืมแครอทบ่ค่อยกรอบปานใด แต่ว่าออกไปแบบเคี้ยวง่ายง่ายเลย อืม เห็นแต่เขากินกันแล้ว เขาขายกันแพงพร้อมนะพี่น้องนี่ พอกินอยู่ อืม นี่ส่งไปให้หลานน้อยอยู่บ้านอยู่ บักทันบักทัน เขาอบกรอบอีหลีหรือเขาเอาไปทอดพี่น้อง ในความรู้สึกเหมือนมันไม่น้ำมันนำบ่วะ เห็นแต่เขาดราม่านี่แหละ <laughs> แต่ของอ้ายเซียงกรอบดีอยู่ อืม กรอบ อันนี้หมากอิหยัง กรอบทุกอันนี่พี่น้อง อืม เป็นไฟ อืมเป็นไฟแซ่บดี กล้วยกล้วย กล้วยก็แซ่บดีอยู่ อื้อหือกินนี่ไหม กรอบมันเข้าบ่เนี่ย อืม อืมฟันแทบแตก <laughs> ถ้ายังบ่เคยลองก็ ไปหาซื้อมาลองเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยเขาตัวได้ ตอนนี้ก็มีขายทั่วไปเต็มตลาดเลยล่ะบ่ได้แพงคือจั่งแบบ แบรนด์ดังๆเขาดอก แต่ก็ความแซ่บอาจจะลดระดับลงมาจักหน่อยหนึ่ง เขาอาจจะลดวัตถุดิบเราลงนำแล้วก็ ของอาจจะมีบ่ถึงสิบอย่างบ่ถึงสิบห้าอย่างไป มันมีตัวเลือกให้น้อยอะพี่น้อง แต่ว่าเราเห็นแต่เขากินเราบ่เคยกินเราก็ไปซื้อมาลองเบิ่ง ช่วงว่านี่แซ่บ มักบักทันนี่ล่ะ แซ่บดี ลองมาไงเด้อ หมากใหญ่เนื้อมันเนื้อมันจะหลายจักหน่อย บ่ค่อยกรอบเท่าหมากน้อย อืม ชิ้นใหญ่ๆจ้ะ อืม อืม นี่เป็นบรรยากาศตู้เสื้อผ้า <laughs> เอา ก็ถือว่า ลองนะพี่น้องเนาะ ลองซื้อมากินเบิ่งบ่ให้ไผตั๋วเราได้ ก็แซ่บอยู่ กินเพลินเพลินดีนั่ง กินเหล้ากินเบียร์กับแกล้มเป็นกับแกล้มได้ขนมแซ่บดี แกล้มกับหมู่นำโค้กก็กินกับได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาพี่น้องไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้ายเซียงเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ครับว่าอ้ายเซียงสิมีเมนูหยังมานำเสนอให้พี่น้องได้ แซ่บแซ่บนำกันมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ